โยสุเกะ นายชอบฮานะทาคาฮาชิที่อยู่ห้องเดียวกับพวกเราใช่ไหม คือก็ใช่ แต่ฉันไม่ค่อยได้คุยกับเธอเลย เธอทั้งสวยและหุ่นดี ดีเกินไปมากสำหรับฉัน เดี๋ยวฉันจัดการให้ฮายาโตะนายคิดจะทำอะไรนะ ฉันจะจัดปาร์ตี้ ผมกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานฮายาโตะซาซากุสะที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัย แต่การได้คุยเรื่องรักใคร่ๆแบบนี้มัน
ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ไม่ชอบนายนะนิตะคุง แต่นายแค่ไม่ใช่สเปคของฉันน่ะ
อ๋อ เก็ตแล้ว แย่จัง แต่ก็คงไม่เป็นไร
วันนี้ฉันอยากไป hang out ต่อกับฮายาโตะคุงมากกว่า
<laughs> เธออยากไปต่อกับฉันเหรอ นั้นขอโทษนะโยซุเกะ ไว้เจอกันนะเพื่อน อะไรกัน ไม่เพียงแต่โดนผู้หญิงที่ชอบเท แต่ยังถูกเพื่อนหักหลังอีกด้วย <sighs> ถ้าผมรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมคงไม่ปรึกษาฮายาโตะหรอก ผมอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือ ฮายาโตะนี่ใช้ไม่ได้เลย หรือว่าผมมันโง่เองที่ไว้ใจเขาตั้งแต่แรก นานแล้วนะ ที่ผมไม่ได้ขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายแบบนี้กลับบ้าน มีแค่ผมกับผู้หญิงข้างๆ อยู่บนรถไฟด้วยกันตอนนี้ เธอสวยจัง ผมสงสัยว่าทำไมเธอถึงมานั่งข้างผม ทั้งๆที่มีที่นั่งอื่นว่างเยอะแยะ อะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณ
ขอโทษนะคะ เมานิดหน่อยนะคะ
โอเคไหมครับ
ขอโทษนะคะ แต่ขออยู่แบบนี้ต่ออีกหน่อยได้ไหม
แต่นี่มันโคตรอึดอัดเลย แม้ว่าเธอจะตัวนุ่มและหอมก็ตาม
ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกังวลไป เธอกลับบ้านไหวใช่ไหมครับ
คิดว่าน่าจะไหวค่ะ
ผู้หญิงเดินคนเดียวตอนเที่ยงคืน จะเป็นอะไรไหมนะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเคยได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้มาก่อน เราเคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
นี่จะจีบฉันเหรอคะ
เวอร์ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ขอโทษนะคะโยสุเกะซัง ฉันเองชิฮายะค่ะ
ชิฮายะจัง น้องสาวของฮายาโตะนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ น้องสาว พี่จำฉันได้ด้วยเหรอคะ
ครั้งสุดท้ายที่เจอกันเมื่อ3 ปีก่อนนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังเป็นนักเรียนม.ปลายอยู่เลย ตอนนี้อยู่มหาลัยปี 3แล้ว
เวลาผ่านไปเร็วมาก นี่มันก็2 ปีมาแล้วที่ผมเริ่มทำงาน เธอโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย จำแทบไม่ได้เลยตอนแรกเนี่ย
<laughs> ฉันแค่อยากแกล้งพี่เพราะพี่จำฉันไม่ได้นั่นแหละค่ะ
ผมคิดว่าเมื่อก่อนที่ฮายะจังเป็นผู้หญิงขี้อาย แต่การเข้ามหาลัยคงเปลี่ยนเธอไปมากเลย
ในสายตาพี่ฉันเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ จากครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันน่ะ
เปลี่ยนมากเลยครับ สวยขึ้นด้วยนะ
ว้าวโยสุเกะซังชมฉันด้วยเหรอเนี่ย
จริงๆ เธอไม่จำเป็นต้องดีใจขนาดนั้นเวลาผมชมเธอก็ได้ ผมรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลาที่คุยกับชิฮายะจัง ตอนช่วงมหาลัย ผมคุยกับเธอแค่ 2-3 ครั้ง ผมไม่รู้เลยว่าเธอช่างพูดช่างคุยขนาดนี้ และเธอค่อนข้างจะมือไว บวกกับเธอเป็นน้องสาวของฮายาโตะ ยิ่งทำให้ผมรู้สึกอึดอัด ผมมีคำถามข้อนึงที่อยากจะถามเธอ ชิฮายะจัง ไปไหนมาเหรอ ทำไมถึงมาขึ้นขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายแบบนี้ได้ล่ะ
คือว่าเรื่องนั้นอ๋อถึงสถานีแล้ว อ๋อ
ระวัง
ขอโทษนะคะ ดูเหมือนว่าฉันจะเมาจริงๆแล้วล่ะ
ไม่น่ากลับบ้านไหวนะ ฉันจะพาเธอกลับไปเอง ลงกันเถอะ
นี่มันรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราลงพี่ก็จะไม่มีรถไฟแล้วอะ
<laughs> ไม่เป็นไร หลังจากที่ฉันไปส่งเธอ แล้วค่อยนั่งแท็กซี่กลับบ้านเอาก็ได้
ขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดของฉันคนเดียวเลยอะ
ไม่เป็นไร เธอโอเคไหม เดินไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ คิดว่านะอ๋อ
โซเซไปแล้ว เดินกลับบ้านแบบนี้มันอันตรายนะ
ถ้าอย่างนั้นโยสุเกะซังช่วยฉันหน่อยจะได้ไหมคะ
เธอโอเคกับแบบนี้จริงๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังของพี่อุ่นจังรู้สึกดีมากๆเลยล่ะ
โอ้ นั้นเหรอ
แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ผ่อนคลายดีจังเลย
<laughs> น่าเขินนะที่เธอมาดมฉันเนี่ย
ฉันจะเอากลิ่นฉันไปติดตัวพี่บ้างนะ นี่แน่โถโถ
เฮ้ย ชิฮายะจัง เข้ามาใกล้เกินไปแล้วนะ บ้านของเธออยู่แถวนี้ใช่ไหมนะ
ว้าวจำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ฉันมาที่นี่2-3 ครั้งช่วงมหาลัยนะ ตอนนี้เดินเองไหวยัง
นี่ฉันตัวหนักเหรอคะ
ไม่เลย เธอตัวเบามาก
จะจริงเหรอ งั้นพี่ก็พาฉันไปส่งที่บ้านจะได้ไหมคะ
โอเค ได้สิ ที่นี่ใช่ไหม ถึงละ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันขออะไรอีกสักอย่างจะได้ไหมคะ
อะไรเหรอ มีอะไรก็ถามมาได้เลย
ฉันยังกลุ่มๆอยู่ค่ะ เพราะงั้นช่วยพาไปถึงห้องเลยจะได้ไหมคะ
ไฮยาโตะคงยังไม่ถึงบ้าน อยากให้ช่วยปลุกพ่อแม่ให้ไหม
ตอนนี้พ่อกับแม่ไปเที่ยวที่อื่นนะคะ
งั้นผมเดาว่าผมคงต้องพาเธอไปที่ห้องแล้วล่ะ ห้องนี้ใช่ไหม เกือบจะถึงเตียงแล้ว นี่คือห้องของชิฮายะจัง ไม่ได้มานานมาก ผมคิดว่าผมเคยช่วยชิฮายะจังทำการบ้านในห้องนี้มาก่อน
ขอบคุณมากนะคะ โยสุเกะซัง
ไม่มีปัญหา ฉันขอเดินไปที่ห้องครัวแป๊บได้ไหม จะไปเอาน้ำมาให้
อ๋อ จะไปไหนนะคะ
เฮ้ย ชิฮายะจัง
โยสุเกะซังอย่าไปเลยนะคะ
นิ่มจัง เฮ้ย ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อแบบนี้นะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆทำไมมาห้ามไม่ให้ไป
ฉันแค่อยากจะขอบคุณพี่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องขอบคุณหรอก แค่มาส่งบ้านเอง
ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ ขอบคุณที่พี่ปล่อยให้พี่ชายฉันได้ไปกับสาวคนนั้นต่างหากเล่า
นี่มันอะไรกัน
ให้ฉันได้ทำให้พี่ได้ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่ว่า
แต่เดี๋ยวก่อนชิฮายะจัง
ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
โอเค โอเค ใจเย็นๆก่อนนะ ใช้เวลาอยู่สักพัก แต่เธอก็สงบลงจนได้ อะไรแบบนี้ควรทำกับแค่คนรักเท่านั้นนะ เธอควรดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อยนะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร แต่ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมเธอถึงขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้าย และเธอเพิ่งพูดว่าฉันปล่อยให้พี่ชายเธอได้ไปกับผู้หญิงคนนั้น เธอแอบตามดูพวกเราเหรอ
คือว่าเรื่องนั้น ที่จริงแล้ว ฉันนั่งอยู่ใกล้ๆ ตอนที่พวกพี่ปาร์ตี้กันอยู่นะคะ ฉันได้ยินมาจากพี่ฮายาโตะว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงให้พี่นะฉันกังวลมาก แล้วก็เลยอดไม่ได้ที่จะตามไป แต่จู่ๆพี่ฮายาโตะก็ไปกับผู้หญิงที่เทพี่ ฉันเลยอดใจไม่ได้ที่จะเดินตามพี่มานะคะ
เพราะงั้นเธอเลยกังวลและเป็นห่วงฮายาโตะสินะ เขาไม่น่าจะเป็นไรหรอก
ไม่ใช่นะคะ ฉันน่ะกังวลว่าพี่จะมีแฟนต่างหากเล่า
อะไร ทำไมมากังวลเรื่องฉันอะ
เออ คือว่า ฉันน่ะชอบพี่มาตั้งนานแล้วอะ
ฮะ อะไรนะ
โยสุเกะซัง ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นแฟนพี่อย่างนั้นเหรอคะ
แต่เธอเป็นน้องสาวฮายาโตะและเป็นนักเรียนอยู่ด้วย
ฉันอายุ 21 ปีแล้วนะคะ ไม่เด็กแล้ว ฉันรอมาตั้ง 3 ปีแล้วด้วยอะ
ชิฮายะจัง หมายความว่าอย่างไร
ฉันจะแสดงให้พี่เห็นว่าตอนนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อะไร ยังไง เฮ้ ชิฮายะจัง ถอดเสื้อทำไมอ่ะ
โยสุเกะซัง มองฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะทีนี้นะตอนนี้พี่เข้าใจหรือยังคะ
อ่ะ โอเค เข้าใจละ ดังนั้นใส่เสื้อผ้ากลับไปซะ
อะไรแล้วเราเพิ่งเริ่มกันเองอะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เธอเคยขี้อายมากๆ แต่ตอนนี้เธอรุกสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกับเธอตลอด3 ปีที่ผ่านมา นี่มันโอเคจริงๆเหรอเนี่ย
ขอบคุณที่รอนะคะ โยสุเกะซังไปอาบน้ำได้แล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวฉันจะรอนะคะ
โอเค หลังจากที่ผมอาบน้ำแล้วกลับมาที่ห้อง ขอบคุณที่ให้ใช้ห้องน้ำนะชิฮายะจัง ชิฮายะจัง เธอกำลังหลับ ว่าไปผมเองก็ง่วงเหมือนกัน
พี่เขาน่าจะดึงฉันเข้าไปก่อนสิ ฉันเดาว่าฉันคงไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ถูกใจพี่เขาสินะ
โอ๊ย ผมเผลอหลับไป ชิฮายะจังหลับอยู่ ผมว่าผมไปดีกว่า เฮ้ยโยสุเกะ ฮายาโตะ ทำไมนายถึงออกมาจากห้องของชิฮายะจังอ่ะ มันไม่ง่ายเลยที่จะอธิบาย แต่ฉันเพิ่งนอนกับน้องสาวนายมา อะไรนะ ในทางเทคนิคแล้วไม่ใช่เรื่องโกหก ผมแค่อยากเล่นงานฮายาโตะสักหน่อย ผมไม่สามารถหยุดคิดถึงชิฮายะจังได้ตั้งแต่นั้นมา หืม ใครมากดกิ่งนะ ชิฮายะจัง
สวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอ
มีเรื่องอยากคุยกับพี่หน่อยนะ
หืม เรื่องอะไรเหรอ
ก็เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนก่อนนะคะ
ฮะ คืนที่ฉันพาเธอกลับบ้านอะนะ
คือว่าเราสองคนน่ะนอนด้วยกันจริงงั้นเหรอคะ
ใช่ เธอจำไม่ได้เหรอ
จะจริงเหรอ งั้นฉันจะทำยังไงดี
อะไรอะ
พูดตามตรง ฉันจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากดื่มไปนะคะ
เธอเป็นประเภทจำอะไรไม่ได้เลยหลังดื่มเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วฉันก็อารมณ์ขึ้นง่ายด้วยอ่ะ
นั่นเป็นเหตุผลที่ชิฮายะจังขี้อายคนนั้นจู่ๆก็นึกขึ้นมานี่เอง ตอนนี้เข้าใจแล้ว
แล้วฉันก็ได้ยินจากพี่ฮายาโตะว่าฉันกับพี่นอนด้วยกันนะคะ
เธอมาที่นี่เพื่อถามเรื่องนี้เหรอ เธอถามฮายาโตะมาเหรอว่าฉันอยู่ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องนั้น
ช่วยรับผิดชอบด้วยนะคะ
ฮะ ให้รับผิดชอบอะไรอะ
รับผิดชอบก็คือรับผิดชอบ นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยนะคะ แต่ฉันกลับจำอะไรไม่ได้เลย แต่ฉันก็มีความสุขที่ครั้งแรกของฉันเป็นพี่นะคะ แต่ว่าจะต้องการให้พี่รับผิดชอบโดยการแต่งงานกับฉันด้วยเถอะนะคะ
ใจเย็นๆชิฮายะจัง เธอกำลังเข้าใจผิด ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าผมอธิบายให้เธอเข้าใจ จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะ
อ๋ออะไรอ่ะ ทำไมพี่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอต้องการเหรอ ฉันหมายถึง ฉันไม่อยากฉวยโอกาสจากคนเมาตั้งหากล่ะ <laughs> เป็นไปไม่ได้ที่คนอายุอย่างผมแล้วจะไม่มีประสบการณ์
โยสุเกะซัง พี่น่ะยังคิดว่าฉันเป็นเด็กน้อยอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่คิดอย่างนั้นซะหน่อย เธอเป็นผู้ใหญ่มากสำหรับฉันจริงๆ
แต่พี่ไม่แม้แต่กอดฉันเลยอ่ะ แสดงว่าฉันยังโตไม่พอให้พี่อยากทำแบบนั้นเหรอ
ทำไมเธอถึงติดใจอยู่แต่กับความเป็นผู้ใหญ่นักนะ จากนั้นผมก็นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วได้ ตอนที่ฮายาโตะขอให้ผมช่วยติวชิฮายะจัง
โยสุเกะซัง พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอ
ฉันเหรอ คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มั้งนะ
โอ้ย
อะไร ทำไมอยู่ดีๆก็อารมณ์ไม่ดีนะ
ไม่รู้ด้วยแล้ว
เป็นไปได้ไหมว่าชิฮายะจังชอบผมตั้งแต่ตอนนั้น
แม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันก็ยังชอบพี่แล้วก็ ช่วยเลือกที่ฉันพูดเกี่ยวกับรับผิดชอบแล้วก็แต่งงานด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นฉันอยากออกเดทกับพี่นะโอ้ยฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย
<laughs> ถ้าเธอโอเค งั้นเราลองไปเดทดูกันเถอะ และนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเรากลายเป็นคู่รักกันได้ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะมาที่นี่ทันที หลังจากเกิดเรื่องนั้นขึ้น
ฉันฝันมาตลอดว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่ชอบ ฉันนึกอยู่ตลอดเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าได้อยู่กับพี่นะ
แล้วสรุปมันเป็นยังไงล่ะ
แน่อยู่แล้วมันเยี่ยมที่สุดเลย
ฝีมือการทำอาหารของเธอดีมากเลย เดี๋ยวก่อนชิฮายะ นั่นมันเบียร์ฉัน
เออ <laughs> ฉันดื่มไปแล้วอ่ะโยสุเกะคงถ้างั้น
ครับ
คืนนี้ก็ได้นะ เย้
เฮ้ย ชิฮายะจัง ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะ เมื่อเธอดื่ม เธอจะเปลี่ยนไปและกลายมาเป็นสายลุก ส่วนฮายาโตะนั้น ได้ยินมาว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อทาคานาชิซัง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะทำทุกอย่าง แต่ก็โดนทิ้งจนได้